สวัสดีค่ะ กุ้งพีวันค่ะ วันนี้จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ คือวิทยุ JVC รุ่น 446 ตัวนี้จะเป็น MP3 USB ฟังก์ชันพิเศษของตัวนี้ก็คือจะเป็นแอปพลิเคชัน Android สำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ระบบปฏิบัติการ Android นะคะ ก่อนอื่น เราต้องมาโหลดแอป JVC ลงในเครื่องเราก่อน ไปที่ Play Store Search หาคำว่า JVC ค้นหาค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เลือกตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะใช้งานง่าย ติดตั้ง เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็อุปกรณ์ที่ใช้เชื่อมต่อก็จะเป็นสาย Data ปกติทั่วไป ก่อนอื่นเปิดเครื่องเลยค่ะ เปิดเครื่องนะคะ รอสักครู่ต่อสาย USB Data เข้ากับเครื่องนะคะ ทำการเชื่อมต่อ ตกลง
โลโก้ของ
พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วเพลงก็จะสามารถเล่นได้อัตโนมัติเลยนะคะ เราก็สามารถเลือกเพลงเล่นเพลงได้ตามปกติ ไปที่เมนูค่ะ
เรื่อยๆแล้ว
เมนูนี้จะเลือกโฟลเดอร์ของเพลงได้
เพลงที่จะร้องเลย เสีย
ตัวนี้เป็น music แล้วก็เลือกไฟล์เพลง dance ตกลง ตัวนี้จะพิเศษตรงที่สามารถเลือกไฟล์เพลงได้ ส่วนโทรศัพท์ตอนที่เล่นเพลงอยู่ ถ้าเกิดมีสายเข้ามา ก็จะเป็นปกตินะ กดรับสายได้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ สามารถเข้าไปชมได้ที่ www.p1caraudio.com หรือโทรมาที่เบอร์โทร 0845260003 นะคะ